สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับโอมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโอมอยู่ที่สุวรรณฟาร์มฟาร์มดอกไม้ไพสวนนะครับ ทุกคนอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ทุกคนมาชมสวนดอกไม้แบบสวยๆท่ามกลางบรรยากาศแบบร้อนๆนะครับ ทุกคนมาดูว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนไปกันเลย คือบรรยากาศนะครับภายข้างในนะครับทุกคนก็จะมีการจัดดอกไม้นะครับทุกคนแบบสวยมาก แล้วก็มีพ็อปให้เราให้เราฟีดด้วยนะครับทุกคน มันจื้อเนี่ยทุกคน และนี่นะครับทุกคนก็คือบรรยากาศนะครับ ภายในข้างในนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าดอกไม้สวยมากทุกคนบรรยากาศคือดีมากนะครับ ทุกคนใครที่มาก็มาได้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็รู้สึกว่ามันสนุกมากทุกคนแบบว่าคุ้มมากบัตรค่าเข้าห้าสิบบาทนะครับนะครับ ทุกคนเด็กเล็กเข้าฟรีนะทุกคนใครที่มาก็อย่าลืมนะครับฟาร์มสุวรรณฟาร์มดอกไม้นะครับ ทุกคนที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกลนะทุกคนรู้สึกว่าอากาศดีมาก แล้วก็มันก็จะร้อนนิดนึงนะทุกคนช่วงนี้หน้าร้อนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย รู้สึกว่าร้อนมากทุกคน ถ้าใครมาเตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคนแบบว่ามันร้อนแบบร้อนมากทุกคนแต่บรรยากาศก็ดี โดยรวมแล้วรู้สึกว่าโอเคกับดอกไม้ดอกไม้รู้สึกว่าสวยมากและเขากำลังปรับปรุงสถานที่อยู่นะครับทุกคนบางเขาก็จะมีที่ให้เราถ่ายรูปแบบเป็นโซนเป็นโซนให้เราถ่ายรูปไปนะ